งานแต่งของแนทกับออยนะครับ แล้วก็ขอบคุณสำหรับเสียงปรบมือเสียงกรี๊ดที่มอบให้กับน้องโนอานะครับ ลูกนะที่กำลังจะเกิดมานะครับผมก็ฝากน้องไว้ด้วยนะ หลังจากนี้ก็คงต้องฝากทุกคนตรงติงให้กับว่าที่คุณพ่อนะครับ เพราะว่าตรงติงทุกทุกบาททุกสตางค์ก็หลังจากนี้ก็จะเป็นการที่เก็บเตรียมเอาไว้ให้ลูกนะครับ โตมาเออลูกเกิดมาลูกจะได้ไม่ต้องลำบากนะ คือต้องบอกว่าแนทอะตั้งใจตั้งแนทอยากจะบอกทุกคนว่าแนทตั้งใจเลยว่าขอให้ขอให้งานเป็นแบบนี้ คือว่าคือแนทตั้งใจเลยคือขอให้มันเป็นอย่างนี้ ตั้งใจขอให้งานเป็นแบบนี้ออกมาในรูปแบบนี้หนึ่งเลยคือแนทต้องการความอบอุ่นแนทต้องการสวัสดีคุณแม่สาวรสด้วยครับ รักน้องโนอาตั้งแต่แรกเห็นเลยครับขอบคุณครับแม่สาวรสงั้นต้องตุ้งติงให้กับคุณพ่อโนอาแล้วครับ เพราะว่าต้องติงต้องติงให้กับคุณพ่อโนอาสักยี่สิบแดงแล้ว เพื่อคุณพ่อโนอาจะได้เก็บเอาไว้เลี้ยงเลี้ยงเลี้ยงน้องโนอาตุ้งติงกับป๊าป๊าโนอาเลยโนอาครับโนออนไม่เอาครับโนออนไม่ดี ก็เดี๋ยวเราบรรยากาศงานให้ฟังคืองานอ่ะมันในตั้งใจให้มันเป็นอย่างนี้ คือถามว่าตอนทุกคนสังเกตดีแนทอะตั้งใจเอาไว้สามสิบโต๊ะนั่นคือแนทตั้งใจสามร้อยคนสามร้อยคนเนี่ยแนทคิดว่าแนทจะเลือกสามร้อยคนเนี่ยเอาคนที่รักแนทจริง ๆ แล้วก็เอาคนที่แนทรักหนึ่งเลยนะต้องการให้อยู่ยันจบงาน แล้วก็ให้ทุกคนสนุกไปกับงานนี้ แล้วก็ให้บรรยากาศในงานมันอบอวลไปด้วยความสุขของทุกๆคน แล้วมันก็เป็นอย่างอย่างอย่างที่เราตั้งใจนะอย่างที่เราหวังจริงคือมันเป็นอย่างนั้นจริง ๆ มันเป็นอย่างนั้นจริงๆขอบคุณทุกคนมากๆครับ ทุกคนอยู่กันทั้งวันเลยอะแบบสนุกมากๆ ขอบคุณ food support ขอบคุณ the gang ทุกแก๊ง ขอบคุณความรักจากทุกๆคนที่มอบให้กับพี่แนทกับออย ขอบคุณทุกคนที่มาช่วยงาน ขอบคุณระบบเวทีเครื่องเสียงขอบคุณบ้านรักฟ้อนของพี่กิ๊กแล้วก็พี่วุ่นที่ยกทีมเหนือเนตเรคคอร์ดมาช่วย ขอบคุณมากๆครับ ขอบคุณจริงจากหัวใจ ขอบคุณมากๆ สวัสดีครับสวัสดีครับหลังจากนี้ ถามว่าแนทแนทดีใจนะแนทแนทแนทดีใจแนทดีใจ อย่าง story ของน้องโนอาเนี่ย อย่างอย่าง story ของน้องโนอาเนี่ย ทุกคนก็คงได้ดูแล้วว่าเออ story ของน้องโนอาเป็นยังไงทำไมถึงทำไมถึงเอ่อดูข่าวด้วยนะคะ ข่าวอะไรครับ ว่าทำไมถึงท้องหรือว่าอะไรต่างๆคือน้องออยเขาเขาเป็นถุงถุงน้ำในรังไข่ ซึ่งมันทำให้เราตลอดระยะเวลาที่เราที่เราเราตั้งใจมาประมาณสองปี คือน้องไม่ไม่ไม่ได้มีไม่ติดเลยโนอาไม่มาเลย ต้องพูดอย่างนี้นะครับต้องพูดอย่างนี้ แต่พอวันหนึ่งอ่าพอได้ตัวก็อ่ามามาเมื่อตอนเมื่อตอนต้นปี ก็จะมีคนรู้ก็แค่สี่คนตอนเริ่มต้นนะพอรู้ก็คือจะมีแนทออยแล้วก็พี่ฟ้ากติกเริ่มต้นมีแค่นี้ ถ้าแฝดเนี่ยจะเป็นโนอาแล้วก็โนเอล โนเอล แต่แต่ไม่รู้ว่าแฝดหรือเปล่านะต้องรอให้ดูรุ่นอีกทีแต่ถามว่าใจอะอยากได้แฝดเหมือนพ่อนึกเขาอวยพรอะพ่อนึกเขาอวยพรแล้วเขาก็พอเขารู้เขารู้เขาก็บอกว่าเออดีใจด้วยลูก ขอให้ได้แฝดนะอะไรอย่างเงี้ยอืม ขอบคุณทุกคนมากๆครับโอ้โหมันเป็นอะไรที่ดีมากจริงทุกคนรอนะคุณพ่อรอเลยพี่ น่าจะประมาณเดือนกว่าสองเดือนครับเดือนกว่าเกือบเกือบสองเดือนประมาณเนี้ย สวัสดีครับสวัสดีครับขอบคุณหนึ่งใบแดงด้วยนะครับมีติ๊งเข้ามาหนึ่งใบแดงนะครับผม สวัสดีครับ ขอบคุณจริงๆครับขอบคุณพี่ศิลปินทุกคนขอบคุณทุกคนเลยนะเชื่อว่า ในคำโพสของแนทนะขอบคุณไปอย่างครบถ้วนจริงๆ อืมสวัสดีครับ สวัสดีครับ ดีใจดีใจ อุ้ยมีเข้ามาจริงๆด้วยขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณยี่สิบแดงครับผมใบแดงแล้วครับผมใครให้ป๊าป๊าโนอา ระวังครับระมัดระวังเดี๋ยวนี้ก็จะให้ สวัสดีครับน้องแนทเดี๋ยวแม่ช่วยงานแต่งยี่สิบ สองร้อยแดงนะครับ อืม สองร้อยแดงคือไงครับแม่ สองร้อยแดงเนี่ยสองร้อยแดงนั่นสองหมื่นเลยนะแม่ ขอบคุณแม่สับปะรดครับจัดให้หลานขอบคุณครับ ขอบคุณครับผมขอบคุณครับขอบคุณครับ แล้วนะก็มีที่ตรวจนะนะนะก็มีที่ตรวจนะก็เก็บเอาไว้ตรวจเราตรวจสองครั้งตรวจตอนตรวจตอนกลางคืนแล้วก็ตรวจตอนเช้า ยี่สิบแดงให้หลานรักโนอาขอบคุณครับ ขอบคุณที่สนับสนุนกันนะครับผมฟื้นแล้วกำลังมามาแล้วดีใจครับดีใจดีใจ ดีใจ ดีใจที่ มันเหมือนเป็นอะไรที่เรา ได้ครับคุณแม่นัทติ๊กมาได้เลยครับมันเป็นอะไรที่มหัศจรรย์มากเลยทุกคนคือความรู้สึก ความอะไรหลายๆอย่างมันมันมันเปลี่ยนในหัวใจอ่ะมันเปลี่ยนไปเลย จากชีวิตที่เราเคยที่เราเคยมีความความเหตุผลมากอยู่แล้วแล้วมีความระมัดระวังในการใช้ชีวิตมากอยู่แล้วพอเรารู้ว่ามีโนอาเรายิ่งจะต้องระมัดระวังมากขึ้นไปอีก อืม ระมัดระวังมากขึ้นไปอีกแล้วก็ มีสติในการใช้ชีวิตมากยิ่งขึ้นขึ้นไปอีกอืมเพราะว่าเราไม่ได้ดูแลแค่โนอาคนเดียวเราต้องดูแลน้องไบโอด้วย นะครับก็ดูแลกันไปแพ้ครับแพ้ครับเท่าที่อยู่ด้วยกันมารู้เลยว่าน้องแพ้หนักมากแต่นายไม่แพ้นะ ดีครับพิธีกรที่งานดีมากๆมากับทีม organize ครับทำงานได้ดีมากๆ <coughs> ได้เลยดีใจมากลูก ที่เป็นเขยเมืองชลใช่ไหมแม่อืมเป็นเขยเมืองชลแล้วแม่เป็นเขยเมืองชลแล้วครับคุณแม่สับปะรด อืม ของจริงของแท้ขอบคุณครับ ขอบคุณครับผมประมาณสองเดือนครับประมาณสองเดือน ครับป้าปามือใหม่จะพยายามดูแลให้ดีที่สุดนะครับครับดูแลให้ดีที่สุดก็ตอนนี้ก็เริ่มต้นในการดูแลคุณแม่ก่อน ดูแลน้องน้องออยแต่ก็คือ เราก็ดูแลกันไปแล้วก็ใช้ชีวิตทุกอย่างทำงานกันไปดูแลกันไป เอ่อทำมาหากินกันไปนะครับทุกเงินทุกสบาททุกสตางค์ก็สะสมกันไป นะครับหลังจากนี้ก็ มีหน้าที่ที่ต้องดูแล ทุกคนในครอบครัว เนอะไม่ได้ทอดร้อนไม่หมดแล้วปองแล้ว ได้ครับคุณแม่สาวรสเดี๋ยวเราได้พบกันอีกแน่นอนครับ ผมมาร้องไห้ทั้งวันเลยทุกคนผมเป็นคนที่เซนซิทีฟกับความรักมากตรงที่ว่าถ้าใครรักผมและใครมีความสุขดีให้ผมผมจะเป็นคนที่ร้องไห้มากๆแล้วเมื่อวานเนี้ยทุกคนสังเกตดีๆผมจะยิ้มตลอดคือผมเป็นคนที่เวลาผมดีใจผมจะไม่แบบว่าไม่ไม่ไม่แบบ ไม่ได้ส่งเสียงดังหรือว่าอะไรแต่ผมจะยิ้มอย่างเดียว นั่นคือแนท happy และแนทมีความสุข อยากให้ทุกคนได้รับรู้ว่าถ้าแนทเป็นอย่างนั้นคือแนทมีความสุขแนท happy แนทโอเค ตอนนี้อยู่กับอยู่กับ อ่าอยู่กับตายายครับก็คือที่ที่ชลบุรีแต่ว่าเดี๋ยวพอแนทสร้างบ้านหลังใหม่เสร็จเนี่ยก็จะมาอยู่ด้วยกันที่นี่แล้วได้จะหาโรงเรียนให้กับน้องไบโอเรียนที่บ้านโป่ง ใช่ครับเหนื่อยแต่มีความสุขคืองานทุกอย่างอะ งานทุกอย่างอะในงานทุกอย่างแนทแนทบอกพอน้องออยเขามีโนอาเนาะเราที่เราที่เรารู้กันเองอะแนทก็จะบอกว่าออยไม่ต้องทำอะไรเลยพักผ่อนร่างกายให้เยอะแล้วก็ดูแลตัวเองให้เยอะและเดี๋ยวพี่จัดการเองทุกอย่าง แนทก็ทำเองหมดเลยแล้วก็มีคุณแม่พิสมัยช่วยในแม่พิสมัยเขาช่วยด้วยทุกคนก็ช่วยกันแต่ส่วนใหญ่อาจจะเป็นแนทดิวแนทดิวเองแล้วก็เลือกเองว่าจะต้องมีอะไรบ้างในงานนั้นแล้วก็ งานต้องออกมาเป็นยังไงงานต้องต้องไปในในรูปแบบเวลาประมาณไหนซึ่งสิ่งที่เราจัดอะเราเอื้อต่อวันนี้วันนี้เราเพราะวันนี้เรามีงานเราไม่ต้องการให้น้องๆลิเกออมหรือว่าเหนื่อยกันเลยสักคนเดียวเราก็เลยเลือกที่จะจัดงานเช้าและงานบ่ายจบที่หนึ่งทุ่มตั้งแต่หนึ่งทุ่มเป็นต้นไปทุกคนจะได้กลับมาพักอีกวันหนึ่งทุกคนออกมางานสักห้าโมงก็ได้ สวัสดีครับ ผมอยากได้ทั้งคู่ครับ จะผู้ชายผู้หญิงได้หมดเลย ทั้งคู่ครับดีใจมากๆครับแม่ใหม่ดีใจมาก แต่งอีกรอบได้ไหมคะอยากเต้นอืมเอางี้เดี๋ยวถ้าแต่งอีกรอบเดี๋ยวเอาเอาโนอามาด้วยให้โนอาไปเดินตรงกลาง ขอบคุณครับ มาแล้วมาแล้ว นุมาแล้ว <coughs> ขอบคุณครับคืนนี้มีอะไรเหมือนเดิมครับยิ้มใหญ่สตูดิโอยิ้มใหญ่บอกว่าเมื่อยมากยิ้มใหญ่บอกว่าล้ามากเหนื่อยมาก